สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบท28ข้อ9ครับบอกว่าถ้าผู้ใดไม่ฟังพระบัญญัติแม้คำอธิษฐานของเขาก็เป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชัง ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำอธิษฐานที่พระเจ้าทรงฟังพระเจ้าทรงฟังใครครับอันแรกนะครับจากพระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราเข้าใจว่าพระเจ้าทรงฟังคนที่เอาใจใส่ต่อพระคำของพระเจ้าเพราะว่าในพระคัมภีร์ในตอนนี้พระคัมภีร์บอกว่าถ้าผู้ใดไม่ฟังบัญญัติของพระเจ้าคำว่าฟังในที่นี้เนี่ยนะครับมาจากภาษาเดิมว่าชามา ชามานั้นเป็นการฟังอย่างชาญฉลาดซึ่งประกอบด้วย2อย่างครับเอาใจใส่และ การที่จะยอมเชื่อฟัง ดังนั้นเองอันแรกนะครับพระเจ้าจะอวยพรกับคำอธิษฐานของคนที่เอาใจใส่ต่อพระคำของพระเจ้าเอาใจใส่หมายถึงอะไรครับพระคัมภีร์บอกว่าเอียงหูเข้าหาฟังคำของพระเจ้าเอียงใจเข้าหานะครับเหมือนกับว่าพระคำของพระเจ้านั้นมีคุณค่ามากน่าสนใจนะครับเหมือนบางคนที่เอียงหูของเขาฟังคำนินทานะครับเพราะเขาเห็นคุณค่าของคำนินทานะใครนินทากันปั๊บนี่หูเอียงไปก่อนเลยครับฟังเหมือนกับเหมือนติดเรดาร์เลยนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับเราเองฟังคำของพระเจ้าสิ่งแรกในแต่ละวันที่เราฟังคืออะไร อยากให้เราฟังคำของพระเจ้าครับเพราะเมื่อเราฟังคำของพระเจ้าเป็นสิ่งแรกแปลว่าเราใส่ใจต่อคำของพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรคำอธิษฐานของเราแต่ถ้าเราใส่ใจ Facebook เราใส่ใจ LINE ใส่ใจนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับแล้วพระเจ้าจะอวยพรในคำอธิษฐานของเราได้อย่างไรดังนั้นเองนะครับตั้งเป้ากับพระเจ้าว่าก่อนที่จะทำในแต่ละวันจะเริ่มต้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าเพราะเมื่อเราเริ่มต้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าพระองค์จะอวยพรเมื่อเราวิงวอนต่อพระองค์เจ้าผมเจอคริสเตียนจำนวนมากเขาอธิษฐานกับพระเจ้าครับแต่ไม่เคยได้อ่านพระคำของพระเจ้าหรือฟังคำของพระเจ้าครับ ได้นำพระคำของพระเจ้ามาให้กับพี่น้องทุกวันเพื่อพี่น้องจะได้ใส่ใจกับพระคำพระเจ้าครับเมื่อเราใส่ใจพระเจ้าก็จะอวยพรคำอธิษฐานของเราประการที่2ครับกระทำตาม ชามาไม่ใช่เพียงแต่เอาใจใส่นั้นแต่หมายถึงการกระทำตามด้วยการกระทำตามในข้อนี้เนี่ยนะครับไม่ได้หมายถึงกระทำในสิ่งที่เราชอบที่จะกระทำแต่หมายถึงกระทำทุกข้อทุกตอนที่พระคัมภีร์บอกเมื่อเราไม่เชื่อฟัง เงี่ยหูของเราฟังความจริงของพระเจ้าแต่ไม่ยอมกระทำตาม ข้อที่1บอกว่าเอาใจใส่ฟังคำแต่ไม่ยอมกระทำตามจะมีประโยชน์อะไรครับเพราะพระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อต้องคู่กับการประพฤติดังนั้นเองคนที่ฟังแต่ไม่กระทำตามก็จะขาดพรจากพระเจ้าพระเจ้าก็จะไม่อวยพระพรและพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์สะอิดสะเอียนด้วยนะครับพระองค์จะเบือนพระพักตร์ของพระองค์เพราะเราเบือนหน้าของเรา ฉบับไทยคิงเจมส์พูดไว้เป็นภาพเปรียบเทียบที่งดงามนะครับผู้ใดหันหู ไปเสียจากการฟังพระเจ้าก็จะหันไปจากเราด้วยครับพระองค์จะสิเอียนกับเขาด้วยเหมือนกันดังนั้นเองนะเป็นภาพเดียวกันครับเมื่อเราหันออกจากการฟังพระเจ้าพระเจ้าก็จะหันไปจากเราด้วยเช่นเดียวกันนะฮะคงจำเรื่องราวของซาอูลได้นะครับซาอูลนั้นเป็นคนที่ไม่ฟังคำของพระเจ้าเริ่มต้นนั้นฟังคำของพระเจ้าให้เกียรติคนของพระเจ้านะครับแต่ว่าพอซาอูลประสบความสำเร็จมากขึ้นเขาเริ่มไม่ฟังคำของพระเจ้าแล้วครับเขาคิดว่าเขายิ่งใหญ่เพียงพอพระเจ้าจะตรัสกับเขาคนเดียวพระเจ้าตรัสกับเขาได้ไม่ต้องผ่านผู้เผยชนะและต่อมาครับพระเจ้าทรงปลดเขาออกจากการเป็นกษัตริย์ครับผมอยากจะอ่านครั้งหนึ่งเมื่อ ซาอูลนั้นอยากให้พระเจ้าตรัสกับเขานะครับพระคัมภีร์บอกว่าและเมื่อซาอูลทูลถามพระเจ้า ใน1ซามูเอลบทที่28ข้อ6นะครับพระเจ้าไม่ทรงตอบพระองค์ไม่ว่าด้วยความฝันด้วยอูริมหรือด้วยผู้เผยชนะพระเจ้าไม่ตรัสผ่านเขาเลยแม้แต่วิธีเดียวครับเพราะเขาไม่ได้ให้เกียรติต่อการฟังคำของพระเจ้า บางคนชอบอ้างยอห์นบท11ข้อ40บอกว่าถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แต่เชื่อโดยไม่กระทำตามหวังไปเถอะครับนะฮะเหมือนกับเขาบอกว่าเจ้าอย่าหวัง ชื่อแซ่เจ้าแต่อย่าหวังว่าจะได้อะไรจากพระเจ้าครับขอพระเจ้าช่วยเราครับอธิษฐานโดยไม่ฟังคำของพระเจ้ามันเป็นพวกคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้น่าซื่อใจคดเหมือนกับพวกฟาริสีครับพระเจ้าจะไม่ฟังเขาวันนี้เมื่อเราอธิษฐานและพระเจ้าทรงฟัง1ครับเอาใจใส่ต่อพระคำพระเจ้า2กระทำตามพระคำของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ